สติตั้งอยู่กับกายใจ การไปบิณฑบาตไปบ้านแก้งไกล100 เส้นญาติโยมเขาเห็นว่าไกลเกินไปเขาจึงจัดกันมาแบ่งวาระกันเป็นพวกมาลัดหนทางใส่บาตรที่ถ้ำใสและมีน้ำสะอาดอยู่นั้นด้วยจากบ้านเขามา60 เส้นพระไปจากถ้ำ40 เส้นและเขามาใส่บาตรแต่ละวันก็มีผู้ชายตามมาด้วยพร้อมทั้งรู้เดียงสาไม่ใช่ผู้ชายใบ้บอดหนวกฟังคุ้มอาบัติพระได้ในยามปารภธรรมะบ้างฉันเสร็จในที่นั้นก็ไม่มีเวลาสนทนาธรรมะนานเพราะประหยัดเวลาแต่ละวันกลับถึงถ้ำที่พักก็เกือบ9 นาฬิกาการปฏิบัติภาวนาก็เป็นไปสม่ำเสมอติดต่อโดยไม่ได้บังคับมันเป็นเองมันดูดดื่มเองสติไม่ได้เลือนลางตั้งอยู่กับกายใจเป็นหลักเหยียดแขนคู่แขนขาเหลือบซ้ายแลขวาอยู่กับตัวอยู่กับใจในปัจจุบันทันการเบากายเบาใจวิเวกมากรสชาติของใจของธรรมชนิดนี้จะพูดก็ไม่ออกจะบอกก็ไม่ถูกเพราะของใครของมันในรสปรมัตถ์รสวิเวกรสชาติวิเวกสามกายวิเวกสงัดกายจิตตวิเวกสงัดจิตอุปธิวิเวกสงัดกิเลสเมื่อสมดุลกันในปัจจุบันขณะเดียวติดต่ออยู่แล้วจึงเป็นรสชาติของวิเวกที่ไม่ส่งสายบัญญัติและเลียงแบบกลมกลืนกันอยู่ในปัจจุบันทันการ ผู้ปฏิบัติพระพุทธศาสนาแท้จะแอบเอาแต่ความจำได้หมายรู้ที่ได้เคยท่องบนจำมาเป็นเครื่องบริสุทธิ์ของตนโดยฝ่ายเดียวแล้วเที่ยวกวาดต้อนให้คนเลื่อมใสเป็นนายกโฆษกเพื่อลาภและอามิตรเป็นเจ้าหัวใจแล้วก็ใบลานเปล่าอยู่ดีนั่นเองแต่ก็ยังดีเพราะดีกว่าจำไม่ได้ผู้เขียนน้อมมาเตือนตนเพราะตนยังไม่ดีพอเพราะการอยากได้ยังมีอยู่เพราะยังไม่อิ่มมีความอยากดีออกหน้าอยู่เพราะยังต้องการเดินทางไปหาเมืองอยู่คือเมืองพอถ้าจะเดินทางไปหาเมืองพอภายนอกด้วยฝีเท้าหรือรถยนต์ยานพาหนะแล้วกี่กับกี่กันล้านล้านโกดโกดก็ไม่มีวันเดือนปีหรือขณะจะถึงได้เพราะเมืองพอหรือเมืองไม่พอมันตั้งอยู่ที่เมืองใจแห่งเดียวเมืองนอกคือเมืองกิเลสเมืองในคือเมืองใจแต่เมืองนอกคือเมืองกิเลสชอบไปเกยไปพาดไปตั้งเมืองอยู่รอบๆเมืองใจเมืองสนิมหรือไม่สนิมก็ตั้งอยู่ที่เมืองเหล็กถ้ามีเหล็กก็ต้องมีสนิมถ้าไม่มีสนิมก็ไม่มีเหล็กแต่เหล็กดีไม่ค่อยมีสนิมแต่เหล็กดีแท้ไม่มีสนิมเลยใจก็โดยในเดียวกันนั่นแหละนา แต่ใจที่มีผู้ยึดถือเอาเป็นเจ้าของหวงแหนอยู่จะเป็นของไม่มีโทษย่อมไม่มีในโลกอดีตโลกอนาคตและโลกปัจจุบันเมื่อใจไม่มีผู้ยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้วใจก็ย่อมเป็นโสดโดดเดี่ยวย่อมไม่มีโทษใดๆและจะบัญญัติอดีตอนาคตปัจจุบันใดๆก็ไม่มีโทษไม่มีพิษอันใดและนิจจังยั่งยืน อาลัยถ้ำพระเวท ครั้นพักอยู่ถ้ำพระเวทคนเดียวเปลี่ยวกายาเป็นเวลาล่วงมา22วันแล้วก็หวนระลึกด้วยธรรมสังเวชว่าเอ๊ะเรานี้จวนแจเวลาแล้วเราตั้งใจจะไปหาหลวงปู่มั่นเพื่อมอบกายถวายชีวิตผูกขาดเราค้างที่นั้นที่นี้มาเป็นเวลานานชีวิตสังขารเป็นของไม่เที่ยงบางทีเราสิ้นลมปราณก่อนท่านบางทีองค์ท่านสิ้นลมปราณก่อนเราเมื่อคิดดังนี้แล้วมองดูถ้ำและบริเวณที่พักชำเลืองไปมาน้ำตาไหลนองลงมาอาบแก้มคว้าเอาผ้าอาบน้ำมาเช็ดเพราะยังอาลัยในถ้ำอยู่แล้วก็บรรเทาได้ด้วยพลิกใจถึงนานาภาโววินาภาโวจะได้พลัดพรากจากไปตามธรรมชาติแห่งสังขารและนึกในใจต่อไปว่าเทวดาท้าวภูผาลุกขมาศจะได้ยาตราลาจากพวกเจ้าไปหน้าด่วนหายจะไปหาพระอาจารย์มั่นขันอาสาขออยู่เพื่อจะได้รู้ธรรมพระพุทธเจ้าปฏิบัติเข้าสู่นิพพานขอให้พากันอยู่สวัสดีพร้อมในพุทธธรรมสงฆ์อยู่ทุกเมื่อใครไปถึงเร็วหรือช้าก็มุ่งหน้าต่อนิพพานนั่นแหละ แล้วก็ไปบิณฑบาตฉันเสร็จบอกญาติโยมว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆอาตมาจะได้ลงไปบิณฑบาตให้ถึงบ้านไม่ต้องมารอที่ถ้ำไทรดอกเพราะจะได้ลาล่องชายเขาภูพานไปหาพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผืออำเภอพันนาจังหวัดสกลนครเพราะเวลาจวนแจมากแล้วโยมเอ๋ย ครั้นตื่นเช้าวันใหม่ก็ลงไปถึงบ้านแก้งเขามารวมใส่บาตรในวัดป่าบ้านแก้งเป็นวัดร้างไม่มีพระฉันเสร็จก็ลาเดินทางเขาไปส่งพอจะไม่หลงทางแล้วก็ให้เขากลับเดินคนเดียวไม่เกี่ยวกับเพื่อนล่องชายเขาตามทิศตะวันตกค่ำบ้านคอพอดีตื่นเช้าบิณฑบาตฉันเสร็จเดินทางต่อค่ำวัดป่าสุทธาวาสพอดีพักอยู่ที่นั่น3 คืนสมัยนั้นพระอาจารย์กู่อยู่ที่นั้นไปกราบองค์ท่านองค์ท่านถามข่าวคราวรู้จักความหมายทุกประการแล้วองค์ท่านได้ให้อุบายว่าใครจะไปหาองค์ท่านพระอาจารย์มั่นต้องยอมตัวเป็นคนโง่ให้องค์ท่านเข็นจึงจะได้อยู่ได้แม่ผมบางครั้งองค์ท่านดุด่าเหมือนเณรน้อยแล้วองค์ท่านย้อนถามคืนมาว่าคุณมาพักขณะนี้ได้อุบายอะไรอย่างไรบ้างกราบเรียนว่าได้คือการไปมอบกายถวายตัวเพื่ออยู่กับพระอาจารย์มั่นนั้นอย่าสำคัญตัวว่าฉลาดไม่เหมาะสมส่วนใดยอมให้องค์ท่านว่ากล่าวได้ทุกเมื่อ ดีละฟังเทศออกนะผมขออนุโมทนาด้วยจงไปโดยเป็นสุขเถิดแต่ขอให้พักถ้ำผาแด่นก่อนสักคืนสองคืนเพราะได้มาใกล้แล้วจะเสียเที่ยวจากนี้ไปถึงถ้ำผาแด่นประมาณ14 กิโลเมตรกว่าๆได้เวลา3 คืนแล้วฉันเสร็จก็กราบลาองค์ท่านไปผ่านบ้านดงมาไฟถึงบ้านนากับแก่แล้วขึ้นภูถึงถ้ำผาแด่นประมาณบ่าย 4 โมงเย็นแต่มีหลวงพ่อศรีกับเณรองค์หนึ่งประจำอยู่นั้นและที่พักถ้ำนั้นก็พอดี2 องค์เท่านั้นแต่ก็ไม่ไปเบียดเสียดท่านไปหาที่พักเองไกลท่านต่างหากคือลุกขมูลอยู่ร่มไม้จิตใจก็สงบเยือกเย็นไม่ได้ร้องเรียกหาความกลัวมาเป็นเจ้าหัวใจพอที่จะเป็นอุปสรรคของการภาวนานึกในใจว่าถ้าเรามีโอกาสมาพักข้างหน้าเราจะมาพักองค์เดียวเพราะจิตใจเราดูดดื่มสถานที่เพราะเป็นต้นไม้สูงร่มรื่นอากาศเยือกเย็นดีหลังพลานหินที่ออกมารับอากาศเป็นบางครั้งก็โปร่งดีเป็นเนื้อที่ราบเรียบบ้าง ถ้ำคำบงเป็นถ้ำมืดแต่มีน้ำไหลลินอยู่จากหินแตกสูงประมาณ2 เมตรเป็นห้องหินสงน้ำในตัวและก็ไม่ไกลจากที่พักประมาณ3 เส้นและก็รู้ได้ชัดว่าสถานที่นี้ต้องเป็นสถานที่พักวิเวกเพียรธรรมของผู้หวังพ้นทุกข์ในสงสารโดยแท้ไม่เป็นสถานที่ของผู้มุ่งหวังปัจจัยสี่อามิตรวัตถุนิยมใดๆทั้งสิ้นแต่สถานที่ภายในคือสถานที่จิตใจอันเป็นมรดกดั้งเดิมนั้นรู้ดีอยู่ขาดตัวแล้วจะไปไหนมาไหนก็ยกไปได้เพราะเป็นมรดกเบาไม่ได้หาบไม่ได้หิ้วไม่ได้กลัวว่าโจรจะปล้นเอาลักเอาไม่กลัวปลวกจะกัดไฟจะไหม้แต่ตรงกันข้ามถ้าทำให้หนักก็หนักได้หนักจนฆ่ากายแตกคือผูกคอตนตายก็มีเพราะตนเป็นฝ่ายสัจจะจริงตามสมมติจะคัดค้านเป็นมะพร้าวตาเดียวเป็นกระต่ายยืนขาเดียวก็ไม่ได้เพราะจะเป็นผู้ไม่รู้จักสมมติไปเมื่อไม่รู้จักสมมติจะรู้จักวิมุตติอย่างไรได้เมื่อไม่รู้จักร้อนจะรู้จักเย็นได้อย่างไรเมื่อไม่รู้จักได้จะรู้จักเสียอย่างไรได้เมื่อไม่รู้จักถูกจะรู้จักผิดได้อย่างไรเมื่อไม่รู้จักบาปจะรู้จักบุญอย่างไรได้เมื่อไม่รู้จักข้อปฏิบัติจะปฏิบัติอย่างไรได้เมื่อไม่รู้จักข้อเว้นจะเว้นอย่างไรได้จะพรรณนาข้อนี้ไปมากมายก็มีความหมายอันเดียวกัน ความเห็นเป็นยาเสพติด ธรรมดาปุถุชนคนหนาย่อมเห็นผิดเป็นชอบเป็นนายหน้าของเจตนาขันธสันดานเป็นยาเสพติดตราบใดเห็นโทษด้วยตนเองเป็นตอนๆไปจึงจะกลับได้ตราบนั้นตรงกันข้ามธรรมดานักปราชญ์ย่อมเห็นชอบเป็นชอบไปเป็นตอนๆคูณทวีเพราะความเห็นชอบเป็นนายหน้าของเจตนาเป็นยาเสพติดไปในทางชอบไม่ลำบากแต่ขอยกเว้นพระอรหันต์ไม่ควรเอาองค์ท่านมาปนเปกับยาเสพติดใดๆเลยจะกลายเป็นการกล่าวตู่ไม่รู้ตัวเดี๋ยวก็จะถูกกล่าวตู่ว่าเป็นยาเสพติด บิณฑบาตฉัน ดื่ม พูด คิด เทศ นั่ง นอน ยืน เดิน สงบ รู้โต้ตอบอุเบกขาสารพัดธรรมดาปุถุชนคนหนาเว้นพระโสดาบันเสียเป็นต้นขึ้นไปย่อมกล่าวตู่พุทธธรรมสงฆ์อยู่ในทางตรงๆและทางอ้อมติดขันธสันดานอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนแบบรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ไม่ผิดเช่นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาตอบพระพุทธศาสนาว่าฆ่าตัวเล็กๆมันบาปเพราะกินไม่อิ่มฆ่าตัวโตๆมันจึงเป็นบุญเพราะบุญทองสุราเมระยะระยะนี้กินเป็นระยะระยะมันไม่บาปหรอก อบายมุขทุกประเภทมันเป็นเหตุไม่ให้ชิบหายอยู่ซึ่งหน้าซึ่งตาดอกมันพอได้แก้แค้นอยู่นะมึงว่ายังไงกูก็ว่าอย่างนั้นแหละแล้วก็เที่ยวเตร่ไปยุ่งเหยิงกับพระบางกลุ่มบางบุคคลบวชพ้นฆราวาสแล้วเพื่อพ้นทุกข์ในสงสารคำสั่งและคำสอนของท่านหนักไปในศีลธรรมแท้เมื่อท่านเทศคำใดวรรคใดตอนใดก็ไปผูกเอาเลขผาผาเสียเวลาทั้งท่านและผู้เข้าไปหาทั้งสองฝ่ายไร้ประโยชน์กับทั้งไม่มีสง่าราศีแก่ท่านและสำนักของท่านและผู้ไปหาด้วยเหล่านี้แหละเรียกว่ากล่าวตู่พระพุทธศาสนาพร้อมทั้งเหยียบย่ำทำลายพระพุทธศาสนาโดยไม่รู้ตัวและถือเป็นของสนุกอีกมันเป็นปฏิปทาทุกข์ล้วนๆและไม่มีสุขมาเจือปนพอที่จะหลงเลยแต่พระบางกลุ่มบางจำพวกที่บวชเพื่อปัจจัยสี่วัตถุนิยมเป็นเจ้าหัวใจก็พลอยไปเป็นพรรคพวกด้วยพูดน้อยไม่พอขายพูดหลายตายหงแผ่นดินทุกหย่อมหญ้าแทนที่จะเป็นสถานที่พักภายนอกเพื่อบำเพ็ญพัฒนาสร้างคุณงามความดีเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ด้านจิตใจให้สูงส่งจากระดับที่ลุ่มหลงอยู่มาเป็นเวลาช้านานกลายเป็นหลุมฐานเพลิง พร้อมทั้งทิ้งฟืนใส่ไม่หยุดยั้งได้ฟืนก็เป็นฟืนทิพย์จิตใจที่เหินห่างออกจากศีลธรรมเรียกว่าพัฒนาฟืนทิพย์เผาโลกโดยไม่รู้ตัวแต่ละลายแล้ว ไตรสิกขา ไฟฟืนทิพย์เผากิเลสนั้นจะเอามาจากไหนเล่าพระบรมศาสดาและพระอริยสาวกพระอริยสาวิกาของพระองค์ทรงหาไว้แล้วจะเผาจะสุมอยู่ทั้งหมดทั่วทั้งไตรโลกาก็ไม่หมดฟืนเป็นไฟก็จะเผาโดยในเดียวกันคือศีลสมาธิปัญญาที่ชี้ลงสู่หัวใจทุกๆรูปทุกๆนามอริยธรรมเมทิโตนะโลอริยธรรมตั้งอยู่ที่นรชนศีลสมาธิปัญญาทางพระพุทธศาสนานี้เองจะว่าเป็นกองดับเพลิงโลกก็ถูกจะว่าเป็นยาโอสถก็ใช่จะว่าเป็นไฟเป็นฟืนเผากิเลสก็ถูกจะว่าเป็นแว่นส่องตาส่องใจไปสู่ทางร่มเย็นก็ได้ไม่ผิดจะว่าศีลมรรคสมาธิมรรคปัญญามรรคศีลผลสมาธิผลปัญญาผลก็ได้ทั้งนั้นจะว่าจิตมรรคจิตผลก็ได้ทั้งนั้นใช้สำนวนโวหารหลายอันแต่มีความหมายเดียวกันเหมือนแกงหม้อใหญ่แต่เมื่อลงมือฉันแล้วก็มีความหมายว่าอิ่มอยู่ที่ท้องขณะเมื่อฉันพอขึ้นอยู่กับภาพพจน์ของจิตที่มีสติปัญญาจะรู้เท่าทันเทียมถึง ศีลสมาธิปัญญานี้ปาลบเป็นติกะหมวดสามถ้าจะขยายเป็นมูลกระจายออกไปก็ครบ 84,000 พระธรรมขันธ์ถ้าจะย่นลงสั้นก็เอกจิตเอกธรรมในปัจจุบันถ้าจะย่นลงสองก็กายกับใจก็ว่าธรรมกับวินัยก็ว่ารูปขันธ์นามขันธ์ก็ว่าจะว่าไปน้อยไปมากก็ออกจากผู้ปัจจุบันนี้จะนับไปกี่โกฏกี่ล้านอสงไขยก็ออกไปจากหนึ่งในปัจจุบันจะตามอดีตก็พุ่งออกไปจากปัจจุบันจะคาดหมายหรือทำนายทายทักในอนาคตก็พุ่งออกไปจากปัจจุบันจะจริงเพียงไหนหรือไม่จริงเพียงไหนขึ้นอยู่กับปัจจุบันจะรอบคอบไม่เป็นหน้าที่จะไปจับผิดจับถูกกับอนาคตอดีตในทางธรรมฝ่ายปรมัตถ์อันลึกซึ้งผู้ไม่รู้จักรสชาติของปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมแล้วย่อมหนักใจในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาและก็ไม่รู้จักการขยายออกและก็ไม่รู้จักย่นเข้าผิดหลักของสังคโหคือย่นเข้ามาผิดหลักของอสังคโหที่ไม่สงเคราะห์ย่นหรือขยายออกเมื่อรู้จักแล้วจะขยายหรือไม่ขยายก็ไม่สงสัยในโวหารน้อยและมาก ย้อนคืนมากล่าวเรื่องลาออกจากภูผาแด่นเดินทางต่อไปพักอยู่หนึ่งคืนแล้วบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วเวลาประมาณบ่ายสองก็ลาเดินทางลัดไปค่ำบ้านนานกเขาพอดีวันนี้ได้พักนอนกลางทุ่งทางทิศตะวันออกบ้านเขาแต่อากาศก็มีหนาวซ้ำท้ายฤดูอยู่บ้างปูผ้านอนลงบนแผ่นดินตรงๆไม่มีใบไม้รองกองฟางก็ห่างลักลั่นเพราะโคกระบือกัดกินหมดมุ้งก็ไม่ได้กางกางแต่กดแล้วก็วางกดตะแคงลงให้เป็นเงื่อนแล้วผินหัวใส่ส่วนกลางตัวและขาก็ไม่หุ้มนอนกำหนดลมหายใจออกเข้าจิตใจและสติอยู่กับลมอันมาถูกต้องแบบเบาๆไม่ฟุ้งซ่านไปทางอื่นเลยตาใสแจ๋วไม่ง่วงไม่เหงาคล้ายกับว่าไม่หลับเพราะไม่ปรากฏว่าฝันอะไรกายใจเบามากแต่ผ้าจีวรที่ห่มเฉวียงบ่านั้นด้านกลางตัวลงไปถึงแข้งเปียกด้วยหมอกหมดส่วนฝ่าเท้าไม่ได้เอาผ้าคลุมเพราะเกรงจะสกปรกเพราะเท้าไม่ได้ล้างตื่นเช้าได้เวลาเข้าไปบิณฑบาตบ้านนานกเขาออกมานอกริมบ้านเขาแล้วก็ฉันเมื่อฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วลาเขาเดินทางตามชายเขาตรงไปทิศตะวันตกข้ามหนทางรถยนต์เส้นจังหวัดสกลนครผ่านไปกาฬสินธุ์สมัยนั้นรถยนต์ยังไม่ได้แล่นไปกาฬสินธุ์เพราะทางยังไม่เสร็จแล้วผ่านบ้านโพนงามถึงบ้านพระคำภูค่ำมืดพอดีแล้วพักวัดล้างเช้าบิณฑบาตฉันเสร็จเดินทางต่อผ่านบ้านอูนดงถึงวัดป่าบ้านหนองผือประมาณเที่ยงวันจิตใจก็เบาขึ้นมากนัก มอบกายถวายชีวิตต่อพระอาจารย์มั่น ขณะนั้นองค์ท่านกับคณะสงฆ์กำลังทำผ้ารองก้นบาตรองค์ท่านพระอาจารย์ก็รีบห่มผ้าเฉวียงบ่านั่งเรียบอยู่วางบริขารไว้ที่ควรแล้วก็กราบองค์ท่าน องค์ท่านกรุณาถามว่ามาจากที่ไหนกราบเรียนท่านว่ามาจากถ้ำพระเวทท่านถามว่าภาวนาเป็นอย่างไรกราบเรียนท่านว่ายังไม่เป็นอะไรครับคงเป็นเพียงว่าศรัทธาเท่านั้นแท้จริงแล้วอยากจะกราบเรียนเรื่องเสียงตูมลงจนภูเขาทั้งลูกกระเด็นนั้นอยู่แต่ไปใหม่ๆก็เก็บไว้เสียก่อนเพราะมีพระจ้องคอยฟังคำเรียนถวายอยู่มากเพราะยังไม่คุ้นไม่เชื่องกับท่านองค์ใดคล้ายกับว่าอวดดีเกินไปพลิกจิตตั้งใจดีๆแล้วก็หมอบลงจะหลดพื้นกระดานศาลาไม่เงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ขอมอบกายถวายชีวิตต่อพระอาจารย์ผูกขาดทุกลมปราณตลอดทั้งคณะสงฆ์ในที่นี้ทุกๆองค์ด้วยข้าน้อยว่าจะมาแต่ปีกลายนี้แต่ท่านเจ้าคุณเทพกวีบอกว่าให้ไปหัดภาวนากับหลวงพ่อบุญมีวัดป่าหนองน้ำเค็มเสียก่อนในปีนี้ องค์ท่านได้ฟังแล้วก็บอกพระเณรเอาบริขารไปที่กุฏิที่ว่างกราบแล้วก็ตามบริขารไปที่พัก ขณะนั้นเป็นเดือนเมษายนข้างขึ้นแต่ลืมวันที่เพราะไม่ได้ดูปฏิทินแต่เป็นพ.ศ. 2489 ขณะนั้นอาจารย์มหาบัวก็อยู่นั้นก่อนข้าพเจ้าแล้วพระอาจารย์วันก็ไปก่อนเดือนแต่เป็นพ.ศ.เดียวกันอาจารย์ทองคำก็ไปอยู่ก่อนพระอาจารย์วันแต่เป็นพ.ศ.เดียวกันอีกเมื่อคิดคืนหลังแล้วเป็นธรรมสังเวชถึงใจไม่จืดจางเลย เมื่อล่วงถึง5 วันแล้วก็เข้าไปกราบเท้าขอนิสัยองค์ท่านก็ได้กรุณารับพระอาจารย์มหาบัวได้โอกาสรับหลังหลวงปู่มั่นแล้วก็กรุณาเตือนว่า เอาให้ดีนะเมื่อคุณได้มอบกายถวายตัวกับองค์ท่านแบบแจบจมอย่างนี้แล้วต้องเข็นหนักนะเพราะองค์ท่านมีความหมายว่าจะจริงเหมือนที่มอบกายถวายตัวหรือไม่หรือเป็นเพียงมายาว่าเปล่าๆแล้วจะแสดงการสู้ข้อต่อครูเหล่านี้เป็นต้นเพราะธรรมดาเหล็กเมื่อเอามาให้ช่างตีช่างก็ต้องตีพอจะเป็นมีดเป็นพลาก็ต้องให้รู้จักถ้าเป็นเหล็กก้นเตาก็ใช้ไม่ได้ต้องคืนให้เจ้าของเดิมแต่ถ้าเป็นเหล็กแข็งเผาไฟแดงๆแล้วก็ตีลงไปอย่างหนักนะท่านแต่การตีค่อยตีแรงไม่เป็นหน้าที่ของเหล็กจะไปผูกขาดตั้งกฎไว้ผูกมัดช่างผู้จะตีนะท่านสิ่งเหล่านี้ท่านต้องรู้ล่วงหน้าไว้นะผมนึกสงสารท่านเพราะเป็นคนชาวอุดรด้วยกันแม้ตัวของผมท่านก็เข็นมามากแล้วด้วยอุบายต่างๆธรรมดาพ่อแม่ถึงจะเข็นลูกๆเต็มภูมิสักเพียงไรด้วยอุบายต่างๆนานาก็ดีแต่ยังมีเมตตาอยู่เต็มภูมิและถือว่าเป็นลูกๆอยู่เต็มภูมินั่นเอง ในขณะที่พระอาจารย์มหาเทศให้อุบายอยู่นั้นข้าพเจ้ายกมือประนมฟังนั่งนิ่งพิจารณาตามกระแสที่เทศพอเทศเสร็จองค์ท่านก็กลับที่พักของท่านเมื่อพิจารณาแล้วองค์ท่านบอกขุมทรัพย์เอาเพชรเอาพลอยไว้ให้เราเป็นทุนองค์ท่านสมภูมิเป็นมือขวาของหลวงปู่มั่นในยุคบ้านหนองผือแท้ๆ ครูบาอาจารย์ชุดใหญ่องค์อื่นๆมิได้เป็นมือขวาดอกหรือเป็นอยู่เต็มภูมิเหมือนกันแต่ว่าองค์ท่านไปเป็นหัวหน้าอยู่อาวาสอื่นๆนี้หมายเฉพาะในวงชุดยุควัดป่าหนองผือเท่านั้นมิได้หมายว่าจะลบหลู่ดูหมิ่นชุดก่อนเก่าไม่เลยนาเมื่อกล่าวถึงยุคบ้านหนองผือที่ข้าพเจ้าไปมอบกายถวายชีวิตอยู่ด้วยก็จำจะได้กล่าวปฏิปทาของพระอาจารย์ใหญ่มั่นและพระอาจารย์มหาบัวไปในตัวเพราะท้องเรื่องสมัยนั้นสัมพันธ์กันเหมือนเดือนดาวในท้องฟ้าเพราะเป็นประวัติของตนที่เห็นด้วยตาพิจารณาด้วยใจได้ปฏิบัติตามองค์ท่านตามสติปัญญาของตนแต่จะเป็นเหมือนกาจับภูเขาทองหรือกบเฝ้าดอกบัวก็เป็นหน้าที่ของตนเองจะรู้ตัวเท่านั้นและต้องการเป็นศิษย์ที่มีครูนอกครูในครูจิตครูใจครูปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมรรคผลนิพพานเพราะไม่ต้องการครูอัตโนมัติบัญญัติเอาเองคนเราถ้าขาดการฟังการตรึกตรองให้รู้จักสิ่งที่ดีหรือชั่วโดยอุบายที่ชอบแล้วก็จะเป็นไปได้ยากจะเป็นเหล็กดีสักเพียงไรก็ตามก็ต้องได้รับเข็นรับฝนรับชุบรับคมจากหินก่อนจึงจะใช้ได้บ้างมิฉะนั้นแล้วก็ไม่สมบูรณ์บางท่านบางคนตนไม่ทันได้ดีพอก็อยากจะให้ครูบาอาจารย์ยกยอท่าเดียวตลอดไปเรียกง่ายๆว่าบ้ายอก็หาได้ง่ายมีอยู่มากหลายแต่ขายไม่ออกครูบาอาจารย์ที่ดีตอนใดลูกศิษย์ทำดีก็ย่อมส่งเสริมตอนไหนทำชั่วก็ย่อมกีดกันการกีดกันถูกกาละหรือไม่ถูกกาละค่อยหรือแรงแล้วแต่กรณีไม่เป็นหน้าที่ของลูกศิษย์จะไปตั้งกฎเกณฑ์ผูกมัดอาจารย์ไว้ไม่เป็นหน้าที่ของเหล็กจะไปผูกมัดช่างตีไว้ว่าเมื่อมีผู้มาล้อมเตาอยู่มากอย่าเผาข้าน้อยให้แดงมากและอย่าตีข้าน้อยให้แรงมากเด้อมันจะเสียมารยาทไม่เป็นหน้าที่ของเหล็กจะมาตั้งกฎเกณฑ์ได้ช่างจะตีให้แขกเห็นความสามารถของช่างตีเหล็กอีกซ้ำก็ได้เป็นบางรายเขาหักรถเข้าทางก็หักเวลากำลังจะเลี้ยวออกทางถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ทันกับเวลาจิตใจภายในก็เหมือนกันขณะไหนพลิกไปทางกามวิตกตรึกไปในทางกามก็ดีพยาบาทวิตกตรึกไปทางพยาบาทวิหิงสาวิตกตรึกไปทางเบียดเบียนต้องพลิกคืนสู่สภาพเดิมมิฉะนั้นจะเย็นเกินไปจนบูดฉันไม่ได้เสียท้องปวดท้องต่างๆอาจริยวัตร กล่าวต่อไปในวาระที่อยู่ในยุคหนองผือข้อวัดส่วนตัวขององค์ท่านที่ท่านทำอะไรบ้างเหล่านี้เป็นต้นและสอนลูกศิษย์ขนาดใดสอนญาติโยมขนาดใดจะได้กล่าวปะปนกันไปเพราะมิได้ชำนาญในการเขียนและการเรียงดังได้กล่าวมาแล้วในตอนต้นๆนั้น ข้อวัดประจำตัวองค์ท่านตอนกลางคืนตี 3ล้างหน้าบ้วนปากใส่กระโถนปากกว้างแบบเงียบๆห่มผ้าเฉวียงบ่าไหว้พระสวดมนต์เงียบๆในห้องขององค์ท่านบางวันก็สวดนานประมาณ30 นาทีได้ยินเสียงอยู่บ้างแต่ไม่รู้ว่าสูตรใดแท้เพราะเป็นขโมยแอบฟังทั้งกลัวด้วย ครั้นสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งภาวนาตะเกียงเล็กๆจุดไว้นอกมุ้งกลดภาวนาไปจนสว่างเป็นวันใหม่ได้อรุณลูกศิษย์ที่ไปรวมกันคอยรับเพื่อเอาข้อวัดเช้าในยามจะออกจากห้องไปคอยอยู่แบบเงียบๆมิได้พูดกันซุบซิบซุบซิบเลยเพราะองค์ท่านกระแอมเสียงเบาๆก็เปิดประตูค่อยๆเมื่อองค์ท่านเดินออกมาที่ระเบียงต่างก็เอาข้อวัดของใครของมันผู้เอาบาตรก็เอาแต่บาตรผู้เอาจีวรผู้นุ่งผ้าถวายผู้รัดประคตเอวผู้รับผ้าเช็ดหน้าออกจากมือองค์ท่านผลัดผ้านุ่งแล้วยื่นถวายคืนผู้เอากระโถนไปล้างผู้กวาดกุฏิผู้กวาดทางข้างล่างชายคาระเบียงจงกรมผู้คอยใส่รองเท้าสวมถวายใกล้ที่ลงบันไดผู้เอาไม้เท้าไปรอไว้ที่ศาลาฉันเพื่อจะรอถวายในเวลาเช้าบิณฑบาตผู้เอาไฟถ่านอั้งโล่ไปวางไว้ที่ทางจงกรมหัวท้ายแห่งละอันแล้วคอยสังเกตการอยู่ตามบริเวณแถบนั้นเพราะเมื่อองค์ท่านไปศาลาจะได้เอาตามไปถวายที่ศาลาฉันอันหนึ่ง เตาหนึ่งจะได้รีบเก็บไว้องค์ท่านเดินจงกรมก่อนไปบิณฑบาตไม่ขาดได้เวลาก็เดินไปศาลาไกลจากกุฏิองค์ท่านประมาณ1 เส้นผู้รักษาไฟอั้งโลก็ยกไฟตามหลังขึ้นไปไว้ที่ใกล้องค์ท่านนั่งฉันเพราะถ้าไฟอ่อนมีอาการหนาวและจะได้เอาผ้าอาบและผ้าคลุมตักมาอังและผึ่งเพื่อให้ได้รับไออุ่นเพิ่มขึ้นให้เข้าใจว่าลูกศิษย์ที่ถือนิสัยมีอยู่กี่องค์ก็ต้องมีข้อวัดกับองค์ท่านทุกๆองค์ไม่สับสนก้าวก่ายกันของใครของมันทั้งตรงต่อเวลาด้วยเป็นระเบียบเรียบร้อยเงียบสงัดไม่เกลียวกราวเว้นไว้แต่องค์นั้นๆป่วยก็มอบให้องค์อื่นชั่วคราวเมื่อหายป่วยแล้วก็เข้าทำหน้าที่ตามเดิมส่วนงานส่วนรวมเช่นกวาดลานวัดตักน้ำรักษาโลงไฟโลงฉันต่างๆต้องเอาใจใส่พร้อมเพรียงกันทั้งนั้นไม่ต้องมีการตีระฆังนัดหมายให้เป็นการบังคับร้องเรียกมาเวลาของใครของมันแล้วแต่จะสังเกตไว้ใครอ่อนแอหล่อแหละต้องถูกเข็นต่อหน้าสงฆ์และต่อหน้าญาติโยมเสมอๆองค์ท่านไม่ไว้หน้าใครเลยจะกล่าวข้างหน้าปะปนกันไปดอก